สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่เราจะเฟ้นหาผู้รักษาประตูนะครับที่จะไปกับเราจนจบซีซั่นนี้นะครับ นั่นก็คือ เตอร์สเตเกนครับผม rank สิบแปดนะครับมาแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเตอร์สเตเกนนะครับผม อ่าขึ้นมาหนึ่ง overall เลยครับเพราะมี rank ติดมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู detail ของเตอร์สเตเกนครับผม ด้วย boost นะครับเหมือนกันกับเชสนีนะครับผมก็คือ reflex นั่นเองนะฮะ stat ของผู้รักษาประตูนะครับก็เต็มเหมือนกันนะครับผม diving reflex นะครับ position นะครับแล้วก็ การรับบอลนะครับผม reaction นะครับเหมือนกันเดะเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเต็มเหมือนกันนะครับผมผู้รักษาประตูแต่ในเรื่องของความสูงนะครับต่างกันพอสมควรนะเตอร์สเตเกนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับผม Attack Defense ไม่แตกต่างกันนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันเลยครับผม ลิเวอร์พูลเจอกับใครเอ่ย ชุงฮวงนะครับน่าจะเป็นเวียดนาม หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับผม ชุงฮวงนะฮะขอปิด สติกเกอร์อีโมจินี้ก่อนนะครับผม เพื่อความมีสมาธิฮะ โอ้โหลูกนี้ ครับโอ้โหลูกนี้สวยเลยครับเกือบแล้วเกือบแล้ว เลวานฮึบ ฟาวครับผม เราเนี่ยฟาว ปิดก่อนปิดก่อนวิ่งไปปิดก่อนนี่ อ่ะเหมือนเดิมนะครับก็คือครึ่งแรกเดี๋ยวเราจะบุกตามปกตินะครับแล้วก็ครึ่งหลังเดี๋ยวเราจะพยายามให้เขายิง ให้เยอะขึ้นนะครับผม อืม ครับอืมปืด มาแล้วโอ้โหลูกนี้ วิ่งทันไหมกิดิต โดนบังบอลไว้ ทันครับผม คันตัวหน้า ภาพ ฝั่งนั้นมีกองหน้าเป็นคันโตน่านะครับแล้วก็ใครอีกสักคน ใครอ่ะ ดูไม่ออก อ๋อลูนี่ว่าอยู่ แต่ว่าเด็กแมนยูนะเนี่ย มีทั้ง ลูนี่แล้วก็คันโตน่านะครับผมกัปตัน ทั้งสองคนเลย โอ้ลูกนี้ ล้ำหน้าก่อนครับผม เกือบแล้วเกือบแล้ว ดูซิมีใครบ้างว่างนี่ไงดูฟี่ อุ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ถึงไหมครับถึงไหมไม่ถึงครับ โอ้โหซาคาเรียมาซ้ำต่อครับผม ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายนำครับทุนห่วง หนึ่งศูนย์ นะครับผม ลูกนี้ ซาคาเรียนี้ก็ยังเล่นดีฮะเล่นดีฮะ อยากจะขายต่อน้องๆเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้ติดมือไว้อยู่ห้าตัว <laughs> ขายไม่ออกเลย โอ้แต่เล่นดีนะ หรือว่าเราอาจจะขายแพงไปนะ <laughs> มาแล้วโรนัลดินโญ่ครับผม ลูกนี้เบียดไม่ได้ครับผม สเต็งร้อยสี่สิบฮะเบียด เบียดไม่ได้เมื่อกี้ ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โหเลวานต่อเลยครับผมลูกสองครับผม ลิเวอร์พูลนำทุงฮวงไป สองศูนย์ นะฮะ อ่านี่คือการรีวิวผู้รักษาประตูนะฮะแต่ยังไม่เจอผู้รักษาประตูเลยครับผม <laughs> ยังไงเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย เราจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> ว่าสเตอร์เกนเขาเซฟหรือเปล่าครับ อ่ะ เอาละฮะเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาแบบบอมเลยฮะ เราจะ เปิดเส้นทางให้เขาบอมเลยครับผม ใกล้หมดครึ่งหลังละนะใกล้หมดครึ่งแรกครับพูดผิด โอเคเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวเรา ให้เขาแบบบุกอย่างเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะหลีกทางเขาครับผม อ่าโอ้มีสโคลูนี่สโคอ่ะให้เขาต่อบอลมาเรื่อยๆครับ เราก็หลบหลบครับผม หลบหลบหน่อย อ่านี่เลยโอ้โห ได้นะได้นะ ได้ไหมยิงไกล ปัดเกือบ ปัดเกือบไม่ออก อ่ะ ไปไปเริ่มมาใหม่ครับ อ่าส่งให้ละ ส่งไงดีอ่ะเออโอเคไปลุยแล้วครับผม ยิงนะครับสโคสโคว่าไงอืม อุ้ยตัวเล็กจังเลยสโค อ้าว จัดมาอีกรอบครับ ยิงไกลยิงไกลไม่น่าจะเข้านะ ลูกนี้ลองดูอ่ะแล้วเราจะไม่แบบกดโหม่งนะฮะ โอ้ยเขาแบบ เขายิงไม่เข้าเองอ่ะอ่ะไปไปเริ่มใหม่ครับมา ปึ๊บนี่ใครเอ่ยคันโตน่าครับผม ก็เป็นการปัดบอลออกเนาะ นี่เอาอีกสักลูกหนึ่งดีไหมเนี่ย ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วกิริตว่าไงครับกิริตกิริตเออ ฟาเบ้านานไง <laughs> โอ้ ลูกนี้ เดี๋ยวให้เขาเริ่มใหม่ครับผม นะเดี๋ยวเราจะ หลบเขาครับหลบเขา หลบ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 ทุกคนหลบทุกคนหลบหลบเร็วหลบหลบหลบ ต่อบอลมาลูกมา เนี่ยเนี่ย ไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ย เข้าไป ลูกนี้เป็นไงฮะ เดี๋ยวเราวิเคราะห์นิดนึง ยิงแรงอยู่นะยิงแรงอยู่นะ ดูสิฮะปฏิกิริยาของสเตอร์เกนเป็นไงฮะ ก็ ยังไงดีอะ ก็กระโดดถูกทางอยู่นะ อีกลูกอีกลูก <laughs> ยังไม่ ยังไม่คาใจ ลูกนี้ว่าไงครับ อืม ลูกนี้อืม อ่ะต่อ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 แล้วครับ ตรงนี้นากาตะอ่ะไป อ่ะส่งง่ายๆเลยครับผม อีกทีนึงครับอือหือ ยังไงฮะ <laughs> เป็นใครก็เข้าเลยนะ ให้มาซะขนาดนี้ครับ ปฏิกิริยาอืม ตอบไม่ถูกอ่ะอาจจะต้องมีหลังหลังไมค์กันอีกทีหนึ่งนะฮะ ต้องต้องลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ